เก็บของก่อน เดี๋ยวเก็บของก่อน ค่อยๆใช้ไฟเอา เก็บของก่อน เก็บของก่อน เดี๋ยวค่อยคุย ค่อยคุย พี่ เก็บของก่อน เก็บของก่อน ว่าแล้ว ว่าแล้วเสียงอะไร ขอวางกล้องก่อนนะพี่พี่
สวัสดีครับพี่ๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่านะครับ วันนี้ผมมาต่อคลิปตอนที่หนึ่งสี่หกนะบุกป่าใหม่เจอเจ้าถิ่นแบบนี้ต้องระวังไม่งั้นได้เฝ้ารากมะม่วงในป่าแน่ฮะคือเรื่องราวเนี่ยมันเป็นป่าใหม่ที่ผมบุกเข้าไปนะครับทางภาคเหนือเนี่ยจริงๆเนี่ยป่าเนี้ยผมไม่ได้จะเข้าไปนะครับเพราะว่ามีการทักท้วงของชาวบ้านเนาะผมก็อยากจะอ่ะบอกพี่ๆก่อนว่ามีคนทักท้วงผมจริงๆแต่ด้วยความรั้นของผมเองคือผมไม่ได้โทษใครนะครับผมโทษตัวเองด้วยที่ว่ารั้นสังเกตนะครับว่าวันนั้นเนี่ยผมไปเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวไปมากมายนะครับมีเพียงแค่มาม่ากับไข่นะครับแล้วก็ท้าเปนะครับเพื่อไปนอนสัมผัสบรรยากาศนะครับส่วนหนึ่งผมก็จะไปเปิดป่าใหม่แล้วก็ไปสำรวจดูพื้นที่ว่ามีตรงไหนเนี่ยที่เป็นพื้นที่สวยๆบ้างและมีตรงไหนที่เป็นพื้นที่ที่จะขัดห้างได้บ้างนะครับพี่ๆคือไปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเย็นแล้วไปเจออุปสรรคอีกเจอยุงเนาะผมก็ก่อไฟนะครับแล้วก็เอาทาร์ปเอาเปมาขึงมาผูกเรื่องราวปกติทำอาหารกินปกติเนาะเผอิญตอนที่ผมไปหาฟืนเนี่ยมันมีช่วงที่ผมไปหาฟืนด้วยแต่ผมไม่ได้เอาลงนะครับคือผมเนี่ยได้ยินเสียงเคาะนะเสียงเคาะไม้ไผ่เนี่ย ดังมาตั้งแต่ตอนผมไปหาฟืนแล้ว คือผมไปหาฟืนเนี่ยผมออกไปจากบริเวณที่แคมป์เนี่ยไกลพอสมควรนะฮะเพราะว่าไปหาฟืนที่แบบแห้งแล้วก็ที่สามารถใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปหามาได้ปุ๊บผมก็ได้ยินเสียงมันเสียงเคาะเหมือนเสียงนกอะไรบางอย่างเหมือนนกกางเขนหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่เขาชอบทำรังอยู่ในโพรงไม้ไผ่นะครับหรือว่าหาหนอนกินอะไรประมาณนี้เนาะผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรมากมายจนกลับมาถึงแคมป์มาถ่ายคลิปมาเปิดไฟโหไฟก็สว่างเนาะไฟส่องมาที่ผมคนเดียวอะไรประมาณนี้เนาะคือก็ทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยจนจะเข้านอนเนี่ยพี่ผมปวดฉี่นะผมเนี่ยก็ไปฉี่ด้านนอกนะครับด้านนอกพื้นที่ที่ผมค้างแรมนะครับหรือว่าผูกเปนอนเนี่ยในระหว่างที่ออกไปเนี่ยพี่ๆเนาะอย่างในคลิปเลยผมได้ยินเสียงเหมือนเสียงเคาะป๊อก ป๊อก ป๊อก คือส่วนตัวเนี่ยจนปัจจุบันเนี่ยจนผมอัดคลิปเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเสียงนกเนาะเพราะว่ามันใกล้ๆหูผมนะผมก็ ดูเอ๊ะเสียงนกก็กำลังจะถ่ายให้พี่ทุกท่านดูเนี่ยกะว่าจะเจอนกบ้างเจออะไรบ้างนะครับจากนั้นนะครับหลังจากที่ผมส่องไปส่องมาเนี่ยก็เจอนกบินนะครับแต่ในคลิปเนี่ยมันมองไม่ค่อยชัดนะเพราะว่ากล้องมันสลัวสลัวนะครับผมไม่ได้ใช้ไฟแบบมากไฟเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพอเดินไปสักพักนึงเนี่ยก็ไปเจอกอไผ่จากนั้นเนี่ยผมได้ยินเสียงปืนนะพี่นัดแรกเนี่ยฟุบลงไปเลยอย่างที่ทุกท่านเห็นเนาะคือผม ฟุบตัวนะครับก้มลงต่ำที่สุดนะถามว่าทำไมต้องก้มลงต่ำนะครับก็รู้กันอยู่เนาะว่าปืนเนี่ยมันยิงมาเราไม่รู้วิถีกระสุนว่าที่เขายิงมาเนี่ยเขายิงมาทางเราหรือเปล่าหรือว่าเขายิงสัตว์จริงๆหรือว่าเขายิงกันที่อื่นหรือว่าไล่ที่หรืออะไรยังไงนะครับแต่ว่าเสียงปืนเนี่ยมันก้องในหุบมากรู้เลยว่าอยู่หุบนี้อยู่ในบริเวณโซนนี้เลยโซนที่ผมมาพักค้างแรมนะพี่ๆเสียงสนั่นสะท้อนเลยหมอบนะจากนั้นผมตั้งสติได้ว่าเฮ้ยไม่ได้เราหนีอะคือสำรวจตัวเองแล้วว่าไม่ได้โดนยิงไม่มีบาดแผลตั้งสติได้วิ่งครับพี่ๆนี่คือเรื่องจริงเนี่ยมีคนบอกว่าผมโอ้ JPC ขี้ขลาดจังวินาทีนั้นนะผมบอกตรงแล้วผมไม่มีอะไรไปด้วยนะครับคือต้องหนีก่อนต้องวิ่งก่อนเราไม่สามารถที่จะเอาไอ้ประทัดที่ผมเอาไว้จุดไล่พ่อใหญ่หรือว่าจุดเปิดป่าจุดนำทางอะไรเงี้ยไปสู้กับเขาได้นะครับสาเหตุเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวผมบอกท้ายคลิปนะหลังจากนั้นเนี่ยผมวิ่งมาวิ่งวิ่งวิ่งมาเหมือนจะได้ยินเสียงปืนอีกครับได้ยินเสียงปืนอีกนะครับแล้วก็อ่ะจริงๆอ่ะผมลืมบอกนะอ่ะมีเสียงปืนอีกนัดนึงนะที่ผมตะโกนบอกว่าคนคนนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมทำได้ตอนนั้นว่าเอ้ยอยากให้รู้นะว่านี่คือคนกลัวว่าเขาเนี่ยจะมองมาว่าเอ๊ะเป็นสิ่งลี้ลับหรือเปล่าหรือว่าเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นอะไรเงี้ยคือผมกันไว้เลยว่าถ้าเป็นคนเนี่ยเขาน่าจะโอเคหยุดพอแล้วแต่จังหวะวิ่งออกมาเนี่ยได้ยินเสียงปืนเป็นนัดที่สามนะพอนัดที่สามรู้แล้วว่าโอเคแล้วเขาต้องมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในผืนป่านะครับผมก็เข้ามายังที่พักได้สำเร็จเนาะอาจจะโดนหนามเกี่ยวอะไรบ้างนะก็เป็นเรื่องปกติในผืนป่าเวลาเราวิ่งเนี่ยโชคดีนะข้อเท้าผมไม่พลิกนะฮะคือโชคดีมากแต่วินาทีนั้นก็ถึงพลิกก็ต้องเอาพี่ๆเนาะคือด้วยเสียงปืนแล้ววิถีกระสุนที่เราไม่รู้อะแล้วเราเปิดไฟอยู่เงี้ยเราเด่นที่สุดในโซนนั้นนะว่ามันอันตรายนะพอผมกลับมาถึงปุ๊บผมเอาน้ำราดกองไฟเลยเก็บของเก็บอะไรปิดไฟแล้วก็รีบวางกล้องนะอย่างที่คุยกับพี่ๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเก็บข้าวของเสร็จด้วยความมืดเนี่ยแล้วก็มีบางช่วงนี่จะเปิดไฟแล้วก็เอามือเนี่ยกุมนะครับกุมเพื่อให้ไม่เห็นไฟอย่างเต็มที่นะครับให้ไฟเนี่ยสอดส่องมาทางช่องนิ้วมือเนาะนิ้วมือของผมเนี่ยเพื่อให้เห็นว่าอ่ะตรงนี้ผมมัดไว้แบบนี้ตรงนี้ผมใช้เงื่อนกระตุกนะตรงนี้ผมเก็บของไว้ตรงเนี้ยเมื่อเก็บของเสร็จเรียบร้อยนะพี่พักนึงเนาะเก็บเสร็จอะไรเสร็จจังหวะไอ้เก็บ tarp เนี่ยเสียงดังนิดนึงนะแต่ก็ค่อยๆไล่ลมค่อยๆไล่ลมจังหวะเก็บก็นั่งดึง tarp มาไล่ลมออกค่อยรีดค่อยๆรีดถ้าเก็บสุบสับสุบสับเนี่ยเสียงดังแน่แล้วในผืนป่าจังหวะนั้นคือป่าแตกครับพี่ๆถ้าเกิดเราทำอะไรเนี่ยในผืนป่าเนี่ยมันก็ย่อมจะได้ยินเสียงอยู่แล้วเนาะมันมันง่ายอะพี่ๆที่เสียงเนี่ยมันจะเดินทางนะครับมันเงียบจริงๆเนาะพอเก็บของเสร็จค่อยๆรีดลมรีดเปรีด tarp ยัดใส่กระเป๋าแพ็คเดินออกครับพี่ๆไม่สนใจไม่หันหลังกลับไปดูนะครับพยายามใช้ไฟแบบอ่อนๆนะครับอย่างที่ผมบอกนะให้ไฟลอดผ่านนิ้วมือนะพยายามดูเส้นทางว่าเออเรามาตรงไหนอะไรยังไงนะครับสุดท้ายก็ออกมาได้นะออกมาได้มาตรงประมาณเกือบถึงใกล้หมู่บ้านนะผมก็บอกว่าเออเจอเหตุการณ์แบบนี้เหตุการณ์แบบนี้นะครับคือคนเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาบอกโอเคโชคดีแล้วที่ปลอดภัยเป็นไงลุงเตือนแล้วว่าอย่าเข้าไปมันอันตรายช่วงเนี้ยแกก็ไม่ได้พูดอะไรนะผมก็ก็อยากจะถามนะว่ามันมีอะไรข้างในอะไรเงี้ยนะแต่ก็ไม่กล้าถามเขาก็โอเคครับขอบคุณมากผมก็เลยบอกลุงว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปพักรีสอร์ทในอำเภอกันนะครับแค่ ยี่สิบสามสิบ กิโลเนี่ยผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปแป๊บเดียวเนาะแล้วก็กลับไปพักอย่างรีสอร์ทก็ไม่มีอะไรครับถึงรีสอร์ทประมาณเกือบเที่ยงคืนได้เกือบเที่ยงคืนนะกว่าจะถึงนะพี่ๆนี่ก็เป็นประสบการณ์นะครับแล้วผมจะบอกว่าทำไมผมถึงไม่จุดบอลสวนไปทำไมผมถึงไม่ทำอะไรนะครับเป็นการโต้ตอบออกไปนะครับถ้าผมจุดบอลไปเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ได้ยินแค่เสียงปืนนะครับที่อยู่ที่อาจจะได้เห็นแสงไฟตามมาด้วยนะเพราะว่าการที่เราโต้ตอบไปนะครับหรือว่าเราแสดงให้เขารู้เนี่ยนั่นก็คือการยืนยันว่าเราเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะเราเนี่ยจะอยู่ในผืนป่านะครับหรือว่าเป็นการแสดงออกว่าเราเนี่ยก็มีเหมือนกันและถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเขาเล่นด้วยเขาเอาด้วยมันจะเป็นการปะทะกันมากขึ้นกว่าเดิมนะถึงอย่างไรเนี่ยถ้าผมจุดบอลไปจุดอะไรไปผมก็สู้เขาไม่ได้เพราะผมรู้ว่าฝั่งนู้นเนี่ยเขามีนะเขามีปืนเขามีประทัดหรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะเป็นปืนนะพี่หลายท่านก็บอกเป็นประทัดนะผมว่าน่าจะเป็นปืนดังแบบสนั่นแน่นขนาดนั้นนะแต่ไม่รู้ว่าปืนอะไรนะไม่รู้ว่าปืนขนาดเท่าไหร่นะพี่ๆลองฟังแล้วคิดว่าเป็นปืนขนาดเท่าไหร่ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเนาะ ผมคิดว่าน่าจะ เหมือนลูกซองอ่ะน่าจะเป็นลูกซองนะไม่แน่นะครับเพราะว่าลูกซองเนี่ยส่วนใหญ่เขาชอบนิยมเข้ามา ในป่ากันเนาะเอามาล่าสัตว์ไม่ว่าลูกปลายลูกโดดเอาไว้ล่าสิ่งต่างๆครับกระแตบ่างลูกปลายหรือว่าลูกโดดเนี่ยเอาไว้ยิงสัตว์ใหญ่ที่มีขนาดตั้งแต่หมูป่าขึ้นไปก็แล้วแต่ทักษะที่พรานเขาสะสมกันมาเนาะสรุปนะครับเสียงปืนที่เกิดขึ้นในคลิปตอนที่หนึ่งสี่หกเนาะบุกป่าใหม่เจอเจ้าถิ่นแบบนี้ต้องระวังไม่งั้นได้เฝ้ารากมะม่วงเนี่ยผมว่าเนี่ยน่าจะเป็นคนยิงบอกอาณาเขตนะครับบอกอาณาเขตว่า เขตเนี้ย เฮ้ย มึงอย่าเข้ามานะเฮ้ย นายอย่าเข้ามานะเฮ้ย ลุงอย่าเข้ามานะอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าอาจจะเป็นพื้นที่ที่เขาแบบสังหารหรือว่าพื้นที่ล่าสัตว์เมื่อเราไปอยู่ในโซนนั้นหรืออาจจะเข้าทางปืนเขาหรือว่าอาจจะมีกับลงกับดักเนี่ยเขาอาจจะเตือนเราก็ได้นะครับเนาะผมคิดอย่างนี้แล้วกันเนาะเขาอาจจะเตือนเราเพราะว่าตอนที่ผมได้ยินเสียงปืนเนี่ยผมก็ไม่ได้ยินวิถีกระสุนนะว่ามาทางผมเนาะผมถ้าเกิดมาทางผมเนี่ยผมว่ามันต้องได้ยินแบบเสียงลูกกระสุนเนี่ยแหวกฟบฟบฟุบฟับอะไรมามั่งนะครับเนาะแต่นี่ผมได้ยินแค่เสียงปืนนะครับผมคิดว่าเขาน่าจะมีน้ำใจกับผมอยู่มีน้ำใจกับเพื่อนเดินป่าด้วยกันนะเป็นการส่งสัญญาณเตือนว่าอย่าเข้ามานะเฮ้ยโซนนี้เนี่ยข้าเคลียร์เรียบร้อยแล้วเนาะถือว่า มีน้ำใจต่อกันละกันก็ถือว่าเป็นการแสดงออกที่ตื่นเต้นเร้าใจนะผมก็ไม่รู้นะว่าแต่ละป่าเนี่ยพรานเขามีวิธีการบอกอาณาเขตกันอย่างไรนะครับหรือว่ามีการ ตักเตือนมีการเปิดเผยตัวตนกันอย่างไรอ่ะพี่ๆรู้ก็ลองคอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับเผื่อผมที่จะเข้าป่าหรือว่าไปเปิดป่าใหม่หรือว่าไปพื้นที่ใหม่เนี่ยจะได้รู้ประเพณีนะครับว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาทำกันอย่างไรนะครับโชคดีนะที่รอดมานะครับรอดมาได้ทุกท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมกลับมาลงคลิปได้เนี่ยถือว่าโอเคแล้ว JPC นะครับรอดกลับมาได้ผมก็เสียวเหมือนกันนะวันไหนถ้าเกิดผมไม่ได้กลับมาลงคลิปให้พี่ทุกท่านดูเนี่ยผมก็กลัวว่าจะเป็นอะไรไปในป่านะแต่อย่างไรอย่างที่ผมบอกทุกท่านนะครับบอกทุกครั้งนะครับที่ผมมีโอกาสเนี่ยผมอยากจะบอกพี่ว่าผมเนี่ยจะ เดินป่าแบบ save ตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับ อะไรที่มันเสี่ยงเกินแบบสมัยก่อนเมื่อ สองสาม ปีก่อน หรือว่าอะไรที่มัน hardcore เกินที่ไปมุดถ้ำแล้วเอาหัวมุดเข้าไปแล้วจะหายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยนะ คือถ้าไม่จำเป็นแบบนี้ผมจะจะไม่ค่อยทำแหละ เรื่องการปีนป่ายหน้าผาการเข้าไปในหุบในพื้นที่ที่ตกสำรวจเงี้ย อันนี้น้อยแหละ JPC จะไม่ค่อยไปนะ พยายามจะ save ตัวเอง แต่ถามว่ามีโอกาสลุยไหม ก็อยากจะลุย แต่ก็ให้อยู่ในฐานความปลอดภัยนะครับของการเดินป่าคนเดียว การแบกสัมภาระไปคนเดียว การนำยาไปปฐมพยาบาลเบื้องต้นคนเดียว และสามารถกลับออกมาได้ ไม่ต้องหวังเลยว่าจะโทรเรียก หนึ่งหกหกเก้า โทรเรียกหมอสนามหรือว่าหมออะไรต่างๆนานานะครับ ในป่าไม่มีคลื่น ผมบอกเลยที่ผมไปไม่มีคลื่นทางโทรศัพท์ ทางมือถือทางอินเทอร์เน็ตนะครับ มีสิ่งเดียวนะครับที่จะใช้ได้นั่นคือดาวเทียม ดาวเทียมเนี่ยยังใช้ได้ยากเลยนะ บางทีต้องจับบนยอดเขาที่มีความโล่ง มีความโปร่ง สามารถรับดาวเทียมได้ ในใจลึกๆผมเนี่ย ผมอยากจะให้อีลอน มัสก์เนี่ยสร้างดาวเทียมให้หมดนะ ให้เสร็จนะครับ ผมจะได้ไลฟ์สดในป่าได้นะ จะได้สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ทั่วถึงนะครับ ผมคิดว่าการเดินป่าน่าจะสนุกมากขึ้น ถ้ามีอินเทอร์เน็ตครอบคลุมในพื้นที่ที่เราเดินทางนะ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์และบางคอมเมนต์อาจจะไม่ได้ตอบกลับนะ แต่กดหัวใจก็ถือว่าผมได้อ่านเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณทุกการห่วงใยจริงๆ ขอบคุณทุกการติดตามนะ ที่ทำให้ผมถึง สี่แสน ผู้ติดตามนะครับ ถ้าถึง ห้าแสน ผู้ติดตามนะครับ JPC จะถอดหมวกเลยนะ ไงก็ฝากแชร์ ฝากพ่อ ฝากแม่ ฝากพี่ ฝากน้องนะครับ ช่วยกันมากดไลค์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจด้วยนะ สำหรับท่านใดที่อยากให้ผมถอดหมวกไวๆนะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปเดินป่าคนเดียว ลุยต่างๆนานานะครับ ด้วยตัวคนเดียวนะครับ แล้วก็สอดแทรกเทคนิคความรู้นะครับ ในผืนป่า ความรู้ทั่วไป ความรู้บรรพบุรุษ ความรู้เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ ผมก็จะนำมาถ่ายทอดนะในช่อง JPC ไม่ว่าจะเป็นช่องทางต่างๆนะครับ ก็กดติดตามไว้นะ ทุกช่องทางนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ต้องลากันไปจริงๆแล้ว ใครมีคำแนะนำหรือข้อสงสัยโปรดเก็บไว้ในใจนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลย ผมจะเข้าไปอ่านและพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะครับ เจอกันใหม่ทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงกับผม JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับพี่ๆ